พระองค์พยายามกันพวกเราไม่ให้สร้างกรรมที่เป็นอกุศลเห็นไหม ด้วยผัสสะของเราเอง พระองค์จึงบอกผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม อยากสร้างกรรมดีก็สร้างผัสสะที่ดี สัมผัสดีๆฟังดีๆ นะได้กลิ่นดีๆนะทุกอย่าง อายตนะ นะสัมผัสในสิ่งที่ประเสริฐหมด นี่ นั้นเราสร้างกรรมได้นวกรรมกรรมใหม่คือผัสสะในปัจจุบัน กายนี้คือกรรมเก่าของเธอ แก้ไม่ได้ละ อันนี้กรรมเก่า สมัยเราอาจจะเป็นเทวดาเพิ่งตายมา ก่อนตายกำลังนึกคิดเรื่องอะไรคิดพัว ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นี้กายนี้เป็นกรรมเก่าสมัยเมื่อชาติที่แล้วของเราที่เป็นเทวดา หลังจากตายมา กรรมใหม่ที่จะสร้างคือสัมผัส